สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง PODCAST ของ Ombudsman Channel โดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน คุณผู้ฟังครับ แนวคิดผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือ Ombudsman มีจุดกำเนิดมาจากประเทศสวีเดนเมื่อประมาณ 200 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1809 หรือพุทธศักราช 2352 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นนกลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ แนวคิดผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการยอมรับและนำไปใช้อย่างแพร่หลายในประเทศต่างๆทั่วโลก เมื่อนำไปใช้ในบริบทของตนเองแล้วทำให้เกิดแนวคิดของผู้ตรวจการแผ่นดินในแต่ละประเทศ โดยเห็นว่าหากได้มีการรวมกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน จะทำให้สามารถเกิดพัฒนาองค์ความรู้ด้านผู้ตรวจการแผ่นดิน จึงได้จัดตั้งสมาคมและสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินขึ้นมาทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก เพื่อเป็นเวทีให้กับผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีส่วนร่วม และมีการปฏิสัมพันธ์ในการขยายมุมมองเกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ในแต่ละประเทศ และการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ตลอดจนการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และเป็นเวทีกลางที่เปิดโอกาสให้ผู้ตรวจการแผ่นดินในแต่ละประเทศ ได้ขยายบทบาทของตนเองที่เป็นที่แพร่หลายในหมู่ประชาคมผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยกัน อันเป็นการนำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นประโยชน์มากขึ้น ปัจจุบันมีหน่วยงานที่เข้าเป็นสมาชิกของระบบผู้ตรวจการแผ่นดินมากกว่า 200 หน่วยงาน โดยเรียกว่าสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างประเทศ หรือ International Ombudsman Institute หรือ IOI และในแต่ละภูมิภาคทั้งในเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกา กลุ่มประเทศแถบแปซิฟิก ก็จะตั้งเป็นกลุ่มๆสำหรับประเทศในเอเชีย มีสมาคมผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งเอเชีย นั่นก็คือ Asian Ombudsman Association หรือ AOA มีสมาชิกกว่า 20 หน่วยงาน และผู้ตรวจการแผ่นดินของไทย ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกทั้งสององค์กรในอดีตที่ผ่านมาครับ บทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินของไทย ในระดับนานาชาตินั้น ด้วยความที่ระบบผู้ตรวจการแผ่นดินที่เป็นมาตรฐานสากลมิได้กำหนดขึ้นเองในประเทศไทย จึงจำเป็นที่จะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์อันเป็นประโยชน์ระหว่างองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยกัน รวมไปถึงการพัฒนาความเป็นมืออาชีพในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ดังนั้น องค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยจึงได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์กรระหว่างประเทศ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ ซึ่งก็ได้แก่สมาคมผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งเอเชีย AOA และสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างประเทศ IOI ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยได้แสดงบทบาทในเวทีระดับโลกอย่างมีพัฒนาการมาโดยตลอด การทำงานของผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อพัฒนางานสู่มาตรฐานสากลนั้น ได้ก่อเกิดความเป็นรูปธรรมในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทวิภาคีกับองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่เป็นสมาชิกสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างประเทศ International Ombudsman Institute หรือ IOI และสมาชิกสมาคมผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งเอเชีย Asian Ombudsman Association หรือ AOA ปัจจุบัน นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทย ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารระดับภูมิภาคเอเชีย IOI Asian Director ของสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างประเทศ นอกจากนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินของไทย ได้ริเริ่มเจตนารมณ์ว่าด้วยการก่อตั้งเวทีผู้ตรวจการแผ่นดิน แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Southeast Asia Ombudsman Forum หรือ SEAOF โดยได้เรียนเชิญคณะผู้แทนจากองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าร่วม เพื่อขยายขอบเขตการดำเนินงานให้ครอบคลุม หรือการจัดการเรื่องร้องเรียน รวมถึงแสดงจุดยืนขององค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินในภูมิภาค ที่มุ่งให้เป็นธรรมแก่ประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ SEAOF จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ ในปี 2563 ได้มีการจัดพิธีลงนามจัดตั้ง SEAOF ร่วมกันที่ประเทศไทย โดยนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทย ได้รับการดำรงตำแหน่งประธาน SEAOF คนแรก ซึ่งเป็นการให้เกียรติที่ประเทศไทย ในฐานะผู้ริเริ่มแต่งตั้งเวทีของผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้ SEAOF มุ่งหวังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจตามกฎหมายสมาชิก ผ่านการจัดกิจกรรมเชิงวิชาการระหว่างกัน รวมถึงการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการใช้อำนาจรัฐ และการดำเนินการศึกษาวิจัยในประเด็นที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมในระดับภูมิภาค โดยอาจนำผลการศึกษาวิจัยไปพิจารณาจัดทำข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานรัฐ โดยภาพรวม เพื่อพัฒนากระบวนการให้บริการภาครัฐ ให้มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับและช่วงนี้นะครับผมก็มีข้อมูลดีๆ ที่จะมาบอกเล่าบอกต่อให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ จากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนั่นเอง แล้วก็สำหรับผู้ที่จะมาร่วมดำเนินรายการกับผมในช่วงนี้นะฮะก็ไม่ใช่ใครฮะนั่นก็คือพี่พิชิตสุขไพตานั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พิชิตครับสำหรับวันนี้เนี่ยฮะเรามีเรื่องอะไรมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับพี่พระเอก
ใหญ่มากเลยเหรอครับ
ใหญ่มากครับมันเป็นเรื่องระดับโลก
โอ้โห ครับผม
ระดับภูมิภาค
ครับ
ระดับทวีป
เล็กๆไม่ใหญ่ๆนี่
จัด
มากับพี่พิชิตเลย
ผู้ตรวจการแผ่นดินต้องจัดฮะ
ครับผม
เป็นคนชอบสอดส่อง ชอบไปเอานู่นเอานี่เข้ามาอ่านนะครับ
ครับผม
ก็เลยไปเจอเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ได้ทำความร่วมมือนะครับเป็นสมาชิกขององค์กร
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินสากลนะครับระดับโลก
อืม ครับ
ซึ่ง200กว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยมีผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่นะครับก็ไม่ธรรมดานะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน200กว่านั้นแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ยังมีภูมิภาคเอเชียเพราะฉะนั้น
ฮะ
เป็นสมาชิกผู้ตรวจการที่เป็น global หรือเป็น inter นะครับ200 กว่าประเทศในขณะเดียวกันก็เป็นสมาชิกภูมิภาคเอเชียซึ่งอันเนี้ยบางประเทศเราก็มี
ครับ
MOU ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าการ MOU กับผู้ตรวจการแผ่นดินของแต่ละประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซีย
ครับ
หรือประเทศจีนเนี่ยเรามีความร่วมมือและเกิดความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็เพิ่งได้ข่าวมาว่าปีที่แล้วเองผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยเราเนี่ยนะครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยได้จัดตั้งนะครับชมรมหรือสมาคมผู้ตรวจการแผ่นดินของ Southeast Asia ขึ้นมาก็คือเอเชียอาคเนย์ขึ้นมาซึ่งเราเป็นผู้ก่อตั้งก็เลยได้เป็นเจ้าภาพ
อืม ครับ
มา1ปีแล้วอันนี้คือกรอบคร่าวๆนะครับอย่างที่พี่เอกได้เล่าให้ฟังตอนต้นๆไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ประเทศไทยก็จะมีเครือข่ายที่
ครับ
จะมีความช่วยเหลือร่วมมือกันกับอีก200กว่าประเทศนะฮะแล้วก็จะมีการประชุม
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินนานาชาติกันนะครับทีนี้ ที่จะเล่าให้พระเอกฟังก็คือว่า อย่างเช่นการทำ MOU เนี่ยจะมีการทำ MOU กับระดับสากลก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินของประเทศต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุที่ทำให้เกิดการที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยทำ MOU กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนในประเทศไทย
ครับ
มันเริ่มต้นมาจากถ้าเกิดพระเอกจำได้ เมื่อสักประมาณปี 60 หรือ 61 นะครับจะมีการที่เรือนักท่องเที่ยวของเรือท่องเที่ยวเนี่ย
ฮะ ครับ
ที่มีนักท่องเที่ยวจีนเต็มลำเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุ แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตเยอะมากนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีความเสื่อมคลอนในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านการท่องเที่ยวประเทศก็ค่อนข้างจะเสียภาพลักษณ์ไปเยอะ
ครับ
ซึ่งพอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับทางผู้ตรวจการแผ่นดินของประเทศจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้โทรศัพท์โดยตรงมาหาท่านผู้ตรวจการของไทยเรา
ครับ
บอกว่าขอให้ดูแลเคสนี้เป็นพิเศษนะครับทางผู้ตรวจการไทยเองสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจทีนี้หลังจากที่
ครับ
ทางผู้ตรวจการแผ่นดินจีนโทรมาหาท่านผู้ตรวจการแผ่นดินของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็เลยรีบลงพื้นที่กันไปเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นักท่องเที่ยวเสียชีวิตเยอะมากภาพลักษณ์ประเทศเสียหายพอลงไปถึงเสร็จปุ๊บก็ไปเห็นปัญหาปัญหาก็จะมีทั้งบุคลากรที่ไม่พร้อมละเลยนะครับจริงๆกฎระเบียบเนี่ยทุกหน่วยงานทุกอย่างมันเป็นกฎระเบียบที่เราจัดตั้งไว้หมดแต่พอเกิดการละเลยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของอุปกรณ์ที่ไม่ได้
ฮะ ครับ
maintenance เรื่องของระบบช่วยชีวิตเรื่องของระบบการแจ้งเตือนภัยอะไรต่ออะไร ก็ทำกันไปก็มีละเลยบ้าง มันก็กลายเป็นว่าเมื่อปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก่อนช่วงโควิดนะประเทศไทยกำลังบูม
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าหวยจะไปออกที่ใคร คราวนี้ก็หวยไปออกที่เรือท่องเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวจีนไป ก็เลย เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยนะครับ มาประชุมกันว่าจะต้องแก้ไขเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมบุคลากร
ครับ
การสอดส่องดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพเต็มพื้นที่ maintenance ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เรื่องของการอย่างเช่น มีระบบช่วยชีวิตพื้นฐานอย่างเช่น อาจจะมีเครื่อง มีการจัดหาเครื่องกระตุ้นหัวใจไปไว้ตามท่าเรือหรือในเรือต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการทำระบบเตือนภัยขึ้นมาด้วย
อืม ครับ
ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นแกนกลาง ในการเชิญให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลความปลอดภัยมาเซ็น MOU กัน โดยที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินของเราเองเนี่ยก็ เป็นสักขีพยาน แล้วก็เป็นคนที่เชิญให้ทุกหน่วยงานมาร่วมมือกันนะครับ ก็จะมีที่ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของสภาพอากาศ
ครับ
นะครับ ดินฟ้าอากาศที่จะ นำข้อมูลมานะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะเข้าไปช่วยเหลือพร้อมนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อความรวดเร็วก็เลย MOU กันกับหน่วยงานที่เป็นพวกผู้ประกอบการโอเปอเรเตอร์มือถือต่างๆนะครับ ก็คือข่ายต่างๆที่เราใช้งานกันเนี่ย
ครับ
4-5 เครือข่าย เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บระบบการเตือนภัยอย่างที่เราเห็นนะเด้งขึ้นมาใน SMS
ครับ
ไม่ใช่พวกแก๊ง call center นะครับ ก็เป็น SMS ที่เตือนภัยมา อย่างเงี้ยมันก็เกิดความร่วมมือกันขึ้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นจากความร่วมมือของผู้ตรวจการแผ่นดินในระดับภูมิภาค คือจีนกับไทย อันนี้คือเคสหนึ่งครับพี่เอก
ครับ ครับผมพี่พิชิตครับแล้วนอกจากจีนแล้วเนี่ยฮะที่เราได้มีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยยังมีการ MOU กับประเทศอื่นหรือว่าติดต่อสื่อสารกับประเทศอื่นไหมครับ
มีครับ คือหลังจากที่ได้คุยกับเอกใน EP ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไปซะแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องราวที่มีการนำเสนอในเรื่องของการที่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยใน MOU กับนานาชาติ แล้วก็บางประเทศ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เล่าเรื่องจีน
อืม
แต่คราวนี้จะเล่าเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินของอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ จากจดหมายข่าวเนี่ยนะฮะ ก็มีประเด็นที่ว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยเนี่ยไปจับมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินของอินโดนีเซียในเรื่องอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
อินโดนีเซียเนี่ยมีนักศึกษาไทยเนี่ยไปเรียนในประเทศอินโดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามันมี2เรื่อง เรื่องแรกเลยก็คือ การที่นักศึกษาไทยไปเรียนที่นั่นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าจะมีหลักสูตรบางหลักสูตร ซึ่งอย่างเช่นเภสัชกรรม ทันตกรรมแบบนี้ ที่นั่นเขาไม่มีการฝึกงาน เพราะฉะนั้นเมื่อกลับเข้ามาในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันเทียบวุฒิไม่ได้ เพราะว่า
ครับ
ความแตกต่างทางด้านการศึกษาของอินโดกับไทยทำให้นักศึกษามีปัญหา ซึ่งเขาก็กำลังเคลียร์กันให้
ครับ
นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ได้มีการพูดคุยกัน อย่างเวลาเราไปต่างประเทศไปเรียนหรือไปทำงานแบบนี้มันจะต้องมีการต่อวีซ่า ทีนี้กระบวนการในการต่อวีซ่าที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่เอกมันทำให้ช้า
ครับ
การต่อวีซ่าช้านักศึกษาไทยที่ไปเรียนที่นั่นเนี่ยก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการถูกปรับ
อืม
คือต่อช้า มันไม่ได้ช้าที่เรานะครับ
ครับ
ช้าที่ระบบก็เลยถูกปรับ ก็เลยมีการพูดคุยกันต่างคนต่างช่วยกันหน่อย เด็กก็ต่อวีซ่าได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วเรื่องของหลักสูตรต่างๆ ก็ทำให้ดีขึ้น
ครับ
นอกจากนั้นก็มีการหารือกันว่า อย่างเวลาที่ทางท่านผู้ตรวจการเจอกันเนี่ยเขาก็จะมีการมาดูงานของแต่ละประเทศซึ่งกันและกัน นั้นเมื่อมาเจอเสร็จปุ๊บประเทศไหนมีเทคนิคในการทำงานที่ดี ต่างคนก็ต่างไปแชร์กัน
ครับ
ก็จะมีเรื่องของความรวดเร็วในการรับเรื่องร้องเรียนนะครับ เรื่องของอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเราก็ได้ความร่วมมือกับทางอินโดเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีช่วยนักศึกษาไทยได้ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะฮะของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับที่ได้มีการ MOU กับในหลายๆชาติหลายๆประเทศนะฮะที่มีสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแบบไทยของเรานะครับก็หวังว่าข้อมูลดีๆนี้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น PODCAST ในช่อง Ombudsman Channel ที่เราได้รวบรวมอำนาจและหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินรวมไปถึงเรื่องร้องเรียนเด่นๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังมานำเสนอในครั้งนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับประชาชนที่ต้องการปรึกษาข้อกฎหมายหรือยื่นเรื่องร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน หากเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือไม่ยุ่งยากซับซ้อน ท่านสามารถร้องเรียนทางโทรศัพท์ที่สายด่วน 1676 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หรือร้องเรียนผ่านสมาร์ทโฟนโมบายแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือร้องเรียนทางเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ที่ www.ombudsman.go.th หรือร้องเรียนทางหนังสือ ระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านพร้อมกับลงลายมือชื่อส่งทางไปรษณีย์ที่ตู้ปน333ปนฝ.ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติกรุงเทพ10215 หรือร้องเรียนได้ด้วยตนเองที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินชั้น 5 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะกรุงเทพนอกจากนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆและกิจกรรมต่างๆของสำนักงานได้ที่ Facebook และ YouTube สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสอบถามข้อมูลทาง LINE ID @ombudsman เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดต่อมายังผู้ตรวจการแผ่นดินได้แล้วครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ